เดนเดนเดนอันนี้นะคะไปช็อปมาจากร้านร้อยเยนนะทุกคน แต่ราคาน้องไม่ร้อยเยนนะ ราคาน้องก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ เยนนะคะ ก็ประมาณร้อยเศษๆเนาะร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็มันมีความดีงามทุกคน มันเป็น sponge นะคะ เป็นฟองน้ำนะที่สามารถเอาไว้เล่นกับน้องๆในโอฟุโรนะคะ ก็คืออ่างอาบน้ำญี่ปุ่นได้นะคือมันก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะ แต่ด้วยความที่บ้านเราไม่มีโอฟุโรนะคะ เพราะฉะนั้นเจแต่ก็เลยซื้อมาเพื่อมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับพวกเรานั่นเองนะคะ น้องฮิรากานะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเคี้ยวแค่ไหน อ่ะว้าวもったいないอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัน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 โอ้ยช่วยช่วย ชุบช่วยช่วยปุ๊บ ปุ๊บตันดีงามพระรามแปดนะคะดูสิน้องแต่ละตัวเป็นไงอุ้ยอันนี้ตัวอะไรเอ่ยดึงดึงดึงคาวาอิจังน้องลินะคะอุ้ยน่ารักอ่ะคาเตโอคาตาこれ何อ่ะこれมารุเนะอันนี้น้องมารุนะคะที่ไว้ใช้จบประโยคเนาะอันนี้ล่ะน้องอะไรเอ่ยน้องมุนะคะอุ้ยน่ารักค่ะอุ้ยดีใจจังเลยที่ตัดสินใจซื้อมาตอนแรกแอบเสียดายตังค์แต่ว่าโอ๊ยอันนี้น้องอะไรน้องเซะนะคะอุ้ยน่ารักน่ารักคาวาอิร้อยกว่าบาทคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะแล้วก็คุ้มค่าแบกด้วยนะเนี่ยโอ้ดีงาม